ขึ้นว่าขาห่มเบื้อง สิจมลวงบ่ควงไข เกิดมีไฟมาไล่ล้นให้มนค่าบ่พาชื่น อายุยืนบ่พอลอยอย่าคอยแลแต่แมงมวน สรรพสิ่งทั้งมวลบ่จีรังอยู่อังฝ่ายาคาลิ้มบ่อิ่มเลิง บัดถึงข้าวเอาเอิง สิถึงฐานะสุข ขืนงมงายบ่ใครถูก สิลวงนานบ่หันแก่ สำเภาแพ้สะพานเยินเดินนำหอยแต่คอยมิน เฝ้าตักสวดมวลมนทิน ทวินเลแต่หัวเบือง สีเหลืองอลุงหงสูงาม นี่น้อ
ขออนุญาตนะครับ รถทะเบียน 1
หนึ่ง
ขอไข่วอแหวน 9727 นะครับ ด่วนเลยนะครับ
1 ขอไข่วอแหวน 9727 นะครับผม
ยามเมื่อคำเหมือนพ้นจันตคามห้ามพา หนีความฮ้อนมาซนห่มเย็น ส่วนว่ามารดาหนีไปบวชชีกะสุขล้น บ่กังวลนำความช้ำเอาศีลธรรมเป็นที่เพิ่ง สุขเลิงเลิงทุกค่ำมื้อบ่ถือข้อที่ขุ่นเคืองนี่แล้ว นับตั้งแต่คำเหมือนผิดหวังจากความรักในครั้งนั้น ก็ได้มาหลบเลียแผลใจอยู่บ้านน้อยทุ่งนาแห่งนี้เป็นเวลาหลายปีแล้ว ฐานะความเป็นอยู่ก็เริ่มดีขึ้น จากการค้าขายสินค้าทางการเกษตร ถึงแม้สถานะการเงินสิดีขึ้นส่ำใด แต่สถานะหัวใจก็บ่ได้ดีขึ้นเลยแม้แต่นิดเดียว ก็ย้อนคิดฮอดคิดถึงชู้เก่าแฟนหลังสาวนวลพิมพ์นั่นแหละอีแม่ เอาละ อับ เตยตาน มื้อนี้เนี่ย เฮาว่าสิชวนหมู่โตขนสินค้าขึ้นเกวียน ไปขายทางเมืองอินทปถาซะเด้ เป็นจั่งใด จัดเตรียมสินค้าพร้อมแล้วบ่
จัดเตรียมแล้วเรียบร้อย เฮามาไปกันเถาะ ป้ามันสิค่ำก่อน
ไปจั่งซั้นมันสิค่ำ เตยตาน ออกเดินทางดีกว่า
นวลพิมพ์หอบกะตากลมข้ามเขตแฮมคืน ขอทางกิน ย้อนว่าถิ่นเจ้าของดอย แสนที่อายก็อดกัน มันจำเป็นบ่เห็นบ่น คำใส่นอนอยู่หัน มันเป็นหน้านายสาง คันแม่นเป็นแม่ฮ้างกะไคซัวย้อนผัวปา อันนี้มาย้อนผัวมา บ่ห่วงเฮาผู้หาเลี้ยง เห็นผัวเมืองผัวบ้าน ยามลากันหาก แม่มวน อยู่ทางเหตุอยู่ทางสร้างนาหัวทั่วเต็ม อันนี้ยังฝนบ่แรงหาบกะตาหาขอกิน แม่นเพิ่นนี้ พาขวัญกะส่วนทนให้คน เย้ย แนวบ่เคยกะหวนพอ พออยากตายให้เสียสวง ทนเอาอังขนังสวงดวงพระหลวงทรงแต่เอา เที่ยวขอเจ้าผู้มา มัวละเอ่ยและใจ เด
พิม เด็กว่ามึงถือกินขี้ไก่คือใหญ่บ่ล่ะ
จังไหนยาย
เป็นงอยๆมา มานำลม
เออแมนอยู่เว้าฮอดก็ได้กิน
ไอ้น้ำไอ้ลำดวน เหลียวเบิ่งดู เหลียวเบิ่งขึ้นหลังกวางหัวคุ้ยหล่นแต่ไต่ตาราง ช้างใส่เขาเป็นหนานายสะอ่อน ปาดเฮือนอย่างมาหลังใหญ่คักใหญ่แน่แท้ตั้งแต่ไปขอท่านทางไหนก็บ่เคยเห็นเฮือนหลังใหญ่ปานนี้จ้าเจอน้ำ
เพิ่นอยู่เฮียนหลังไงปานนี้เพิ่นบ่อยากอายคนบ่ฮือ
เสียงผู้ใดล่ะครับ
เสียงผู้ใดมาหลังคำเหมือนออกไปเบิ่งดู
ระวังมันเปียงเสียงหมาเฮียนเพิ่น
หมาเพิ่นสิกัดเฮา
โอ้ยเฮียนหลังนี้มีหมาอยู่บ่เนาะ
ไอ้เว้าดีๆเว้าดี
ไม่ได้ยินเสียงหมาเห่าตี
ว่าเป็นขี่ขโมยบ่ครับไปเบิ่งดู
มีผู้อยู่บ่ค่ะ
มีอยู่อยู่ มันพากันมาอย่างน้อเดี๋ยวนี้
โอ้ยผู้ขาขอท่านเขาจัก300กระสอบได้ทอง
ไปเฮาไปกันต่อ
มาเสียวหลายแต่ เอาไปยังไรบ่ได้ล่ะครับถามเพิ่นเบิ่งดู
เอาไปยังไรที่นี่ตั้ง300กระสอบ
เอาไปขายใส่หนีหัวหนา เดี๋ยวนี้ลูกน้องวงระเบียบว่าเป็นหนีแต่หมา
คือกันเด้อล่ะ ถ้าเพิ่นเสียวอีหลีก็ให้เพิ่นล่ำสู่ฟังซะครับ
เอาคันที่ขออีหลีกับมาล่ำให้เบิ่งในหมู่บ้านนี่เขากับมาล่ำเราผู้หนึง
โอ้ยผู้มาขอก่อนเฮาแบบพนาพี่ อัน รับบ่เป็น
ล่ำบ่เป็น
เป็นจังไดล่ะ
ฟ้อนได้เป็นบ่ฟ้อนเป็นบ่
ฟ้อนก็บ่เป็น
โอ้ยเอากระใส่ก็ขึ้นมาเต้นให้เบิ่งจากเพลงได้สั่นน่ะ
นั่นแหละให้วัฒนาค่ะ
ล่ำก็บ่เป็นฟ้อนก็บ่เป็นเต้นก็บ่เป็น
เฮ็ดหยังเป็นกัน
แม่ซุปเจ้าถนัดหยังเดี๋ยวนี้
ฐานะแน่แต่ยิ่งปืนแม่นหนละ
โอ้ย
ๆเว้าดีๆเนี่ยบ่ทันได้เข้าอยู่เด้อ
แคนเต้ยต้าน
ต่อให้กูกับบ่เป็น
บ่ได้เดี๋ยวนี้บ่ให้มีปัญหาแท้บ่โตฟ้าไปเอาของมาเร็วไปเอาของมาให้เพิ่นไปต้านไป
ท่านเด้อบ่ท่านถือว่าสลาสีเด้
เอื้อยครับจะเข้านะครับเอื้อย ใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวเอาของไปให้ครับใจเย็นๆครับ
ระวังเด้อ
เต้ยเร็วๆ
เอาว่ามันนั่นละ
นั่นละ
ให้เขาบอกเอง
พอมาบ่ดิเต้ย
ขอบคุณหลายๆจ้า มีเขาจังไหนมามุนแถวบัดที่นี่ เดี๋ยวจ้าเปลี่ยนไหม
มันเป็นหยังเดี๋ยวนี้
เอาเขาที่หนึ่งไหมค่ะเอาเขาที่หนึ่งอันนี้มันมูลเปล่า
มันหยังเขาที่นึงเดี๋ยวนี้
เขากอขอหัวขนาด ผู้สับเขาใส่กระสอบขายกระสอบละพันกว่า
มันตุ้มเจ้าพากันมาเรื่องมากเถอะเดี๋ยวนี้พากันมาแต่เมืองไหนเดี๋ยวนี้
มาจะทักปัจจตะข้ามผุละจ้า
ปัจจันตคามบ้านเก่าเขาตอนไหนอ่ะ
มันบ้านเก่าเขาดิ
ลองถามบ่ดูหูจักนวลพิมพ์ผู้สาวเก่าเขาบ่
อันรู้จักสาวนวลพิมพ์เอาสาวน้ำบ่เนาะ
คิดว่าสิหูจักอยู่
หูจักบ่ล่ะ
คือสิได้คิดยากเดี๋ยวนี้คนก็หูจักกันเบิดบ้านเบิดเมืองน่ะลูกมันอีหีเขี้ยวน่ะ
ว้าย เขี้ยวบะเขี้ยวแต่หีเด้อสันแข้งกูกะเขี้ยวเด้อ
ห่วยอับ
มาขอเขาก็ได้มาสวด
บ่ส่งสิมีปัญหาใช่ล่ะ
คือนักเลงเถอะเดี๋ยวนี้
ไปโมไปเบิ่งหน้าดูไปเปิดหน้าเบิ่งเป็นลูกหลานผู้ใดนั่น
บ่ให้เบิ่งหน้าจากบาทด้วยนี่เป็นลูกเป็นหลานผู้ใดเดี๋ยวนี้
มาหาขอทาน เปิดเบิ่งดูอับ เป็นผู้ใด เอ้า
น้ำ
นวลพิมพ์ นวลพิมพ์น้องหลาเอ้า
เฮ้ยมาพี่เป็นลม
นวลพิมพ์
เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้
อับนวลพิมพ์เป็นลมมาเป่าเร็ว เร็วเร็วเร็ว นวลพิมพ์
น้ำบ่มี เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้ พัดดิ
พัดพัดพัด
โอ๊ยแต่เหม็นขี้ไก่กับแห้งอยู่สิมาเหม็นค่อยมึงอีกติ
นวลตื่นนวล
นวล
นวลพิมพ์ นวล
ไอ้น้ำ
เอ้า
นี่พยาบาล
นวลพิมพ์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนวล สิฟ้าไปใส่วอเข้าไปก่อน
คำเหมือน ให้นวลพิมพ์ไปซะนวลพิมพ์อยากอายไอ้คำเหมือน
สิอายอายเฮ็ดหยังให้อายถามข้าวถามข้าวก่อนไปจะไหนมาจะไหนน้องลา ขึ้นไปวอที่เฮียนอายดู
พากันนำก่อนเด้อ
ไปจะไหนมาจะไหนนวลพิมพ์คือได้มาขอทานทางนี้อีหลา
ไอ้คำเหมือน ตั้งแต่นวลพิมพ์อยู่กับไอ้สุดใจ ไอ้สุดใจก็กินแต่ยานุ่มกินยาซุมือซุมือ เวียกงานแล้วก็บ่เฮ็ดจากอย่างจากแนว จักสิหาเงินไปใส่มาซื้อข้าวซื้อน้ำให้ลูกให้พ่อกับแม่กิน
ใจเย็นๆนวลพิมพ์ นวลพิมพ์ ตั้งแต่อายมาอยู่กับทอมปลายหน้าแห่งนี้เนี่ย อายก็บ่ได้ข่าวนวลพิมพ์ บ่ได้ข่าวอายสุดใจ บ่ได้ข่าวอีพ่ออีแม่เลย เป็นจังไดน้องลา กับไอ้สุดใจเนี่ย ได้รู้นำกันจักคนแล้ว
มีลูกน้ำกันสามคนละละอาย แต่ว่าเว้าเรื่องไอ้สุดใจนวลพิมพ์บ่อยากเว้าฮอดแล้วดอก
คือว่าจังสันละนวลพิมพ์
เว้ามายามใด มันก็สิเป็นเวรเป็นกรรมนวลพิมพ์เองละอาย
นวลพิมพ์ เอาจังสี่กันแล้วกันน้องลา คืนนี้เนี่ยพากระบายจะคืนหนึ่ง เดี๋ยวตื่นมื้อเช้าน่ะไอใส่อัพแล้วก็มูน่ะ ขนเข่าขึ้นเกวียนให้เอาไปได้หลายเลยเดี๋ยวไอไปส่งทางเขาหมู่บ้านกันเลยน้องลาเนาะ
นวลพิมพ์เป็นจังสันบ่ได้ดอกไอ้คำเหมือน ข้าในสุดใจหูนะเราก็สิมาตีมาขานวลพิมพ์อีกนวลพิมพ์อยากอายคน
นวลพิมพ์ เรื่องเล่าวมันก็ผ่านมาตั้งโดนแล้ว ไอ้ว่าไอ้สุดใจน่ะ เราคงสิบ่ว่าอีหยังดอก เออนวลพิมพ์ ไอ้ฝากความไปบอกอีพ่ออีแม่นำเด้อ เรื่องเล่าวที่มันผ่านมาน่ะก็ปล่อยให้มันผ่านไปซา เป็นพี่เป็นน้องกันที่เก่านั่นล่ะฝากความคิดฮอดคิดถึงไปหาเรานำฝากหอมแก้มเรานำก็ได้เด้อน้องพิมพ์เด้อ
จ้าไอ้คำเหมือน
ไอ้คำเหมือน
ว่าจะไหนแม่ใหญ่
<laughs>
ฮะ
ไม่ใหญ่พะนะ เหล็กเมมันดอก
แม่ ตู้
ไปใส่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ย ว ผู้ใดสิแบกเขาเมื่อ
น้องน้ำน้องน้ำจ๋า
กับว่าจะสั่นเนี่ย
กลับมาก่อนนี่หล่ะเร็ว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 
กันเอินน้องน้ำเก็บขยะได้เบิดขึ้น
เอาจะสั่นน้องหลานเนาะ
จ้าไอ้คำเหมือนจะสั่นมื้ออื่นเช้าจังมาก็ได้จ้า
บอกง่ายๆจังสินะแม่หอมแก้มให้รางวัลแหน่
เอา
เฮ้ย
พี่นางนี่นี่แม่ใหญ่
ขอโทษครับ
เนี่ยไอ้เจ้าของใจเงียบที่
หอมอีหลาแท่นก็ได้ค่ะ
โอ้ย อีหล่ากับท่านได้มีผัวจ้าได้อยู่
ลูกลุงก่อนได้แม่เด้อ